อันนี้ไม่ใช่มุกนะ เหงื่อมันออกนะ เพิ่งไปออกกำลังกายมา แม่งขึ้นไปอาบน้ำ อาบน้ำเสร็จ เหงื่อนี่ชุ่มเลยนะ เงิน ว้าว นะ ใครที่บอกว่าเงินบ้านกูเนี่ยคือไม่มีค่านะ แต่สำหรับกูนะมึง นี่มันเป็นเงินนะ ที่เอาไปใช้กันได้จริงๆ นะ แบงค์เท่าไหร่รู้ไหม 50,000 นะ ตัวเลขเขมร มาเห็นไหม ฮะ ตะแก้ว ก็ปึกนี่ก็ประมาณ 60,000 ได้นะ เนี่ย ประมาณเนี้ยนะ คือประมาณ 60,000 บาทนะ คือไม่ต้องใช้กระสอบมาใส่นะ ก็จะมีนะไอ้คนที่แบบมันชอบแบบบูลลี่นะว่า เงินไม่มีค่านะ โอ้ย ไฟนะ มึงมีหรือเปล่าวะ ถ้ามึงมีแบบเนี้ย เอามาให้กูนะ เดี๋ยวกูเอาไปใช้ให้ดูนะ ซื้อรถขับก็ได้นะ ซื้ออะไรก็ได้ นารีก็ได้นะ แต่เงินเนี่ย กูเอาไปใช้หนี้เขา <laughs> ซื้อของ ก็นานๆ นะ คือลูกค้าจะให้เงินสดมาสักทีนะ ปกติเนี่ยเขาจะใช้โอนกัน แต่นี่เขาให้เงินสดมาเนี่ย แบงค์ 50,000 ก็ใบหนึ่งก็มูลค่าก็ประมาณ 400 กว่าบาท หนึ่งใบนะ 400 กว่าบาทเนี่ยแค่ใบเดียวนะ ใบละ 1,000 กว่าบาทก็มีนะ ก็คือแบบไม่ต้องแบบไปใช้ไอ้อะไร ไอ้กระสอบมาใช้นะ ก็อย่างนี้แหละนะ มึงก็อยู่แต่ในกะลา มึงก็ไม่รู้เรื่องอะไรนะ โอ้ ถ้าได้มาแบบเป็นปึกๆ อย่างเงี้ยนะ กูว่านะ ถ้าได้มาทุกวันเนี่ยนะ ชีวิตกู มึงคิดดู นี่ถ้าปึกๆ อย่างนี้ทุกวันเลยนะ มึงคิดว่าชีวิตกูจะเป็นยังไง ฮะ มึงรู้เปล่า ดูดิ รัก รัก หอม หอมนะ หอมฉุยเลย <laughs> อิจฉากูใช่ไหมล่ะ เออ นะ กูก็ไม่ได้มาโอ่มาอวดอะไรหรอก กูก็แค่มาบอกว่า เงินบ้านกูเนี้ยนะ มันใช้ได้จริงนะ เออ ถ้ามึงโง่แบบไม่รู้จักใช้ อันนี้กูก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะ เออ ถ้ามึงจะไปใช้ต่างประเทศอ่ะ มึงก็เอาไปแลกสินะ ทำเป็นหรือเปล่า แค่เนี้ย โอเค